สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Samsung Galaxy Tab A6 หรือว่า Tab A 2016 เปิดตัวมาประมาณ 4 ปีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า CPU Cortex A7 กับ Android 5.1.1 ยังเล่นเฟซเล่น Line ดู YouTube ได้ไหม เล่นเกม Free Fire ได้หรือเปล่า แล้วก็เกม RoV ราคาตอนนี้มือ 2 นะครับ ที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นราคาประมาณ 1,700 1,500 ถึง 1,900 นะครับ ถ้าเครื่องเคลียร์สต็อกก็ประมาณ 2,900 ถ้ามือหนึ่งเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ มันจะอยู่ที่ราคาประมาณ 3,900 หรือว่า 4,100 ประมาณเนี้ยที่ผมเห็นในร้านตู้ แนะนำให้ซื้อรุ่นอื่นดีกว่านะครับ ที่ได้แรม2 ROM 16 สเปคคร่าวๆของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นแรม 1.5 กิก ROM 8 กิกนะครับ หน้าจอ 7.0 นิ้ว แบตเตอรี่ประมาณ 4,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวเครื่องรองรับ 3G 4G นะครับผม ใส่ซิมโทรได้ สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่มีงบน้อยอยากจะได้แท็บเล็ตมาดูหนังฟังเพลงเล่นเฟซเล่นไลน์แบบนี้นะครับ หรือว่าดู YouTube ในการเล่นเฟซเนี่ยยังสามารถเล่นได้นะครับ ที่ผมได้ลองเล่นมา การโหลดฟีดข้อมูลนะครับ เอามาดูคลิปวิดีโอต่างๆใน Facebook กดไลค์ต่างๆ ยังได้อยู่ การตอบสนองก็อาจจะช้าประมาณหนึ่ง เพราะว่ามันแค่แรม 1.5 นะครับ แต่ก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ ส่วนการดู YouTube นะครับโซเชียลดู YouTube ยังสามารถดู YouTube ได้นะครับผม เสียงลำโพงก็เสียงดังอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะออกอยู่ในส่วนของด้านหลัง
I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home.
จะเป็นหน้าจอ 7.0 นิ้วนะครับผม
No matter how fast you are.
I am not to be compared to you.
คือมันเสียอย่างเดียวก็คือว่าแรมกับความจุมันน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ เป็น Android เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ได้แค่ 5.1.1 แล้วก็สามารถเล่นแบบสไลด์แบบแนวนอนได้ เล่นเฟซเล่นไลน์ได้ ดู YouTube ได้ โซเชียลต่างๆนะครับ ถ่ายรูปก็ยังได้อยู่นะครับผม คือแบบว่าซื้อมาให้ลูกให้หลานเล่น หรือว่าซื้อไว้ดูหนังฟังเพลงเนี่ยยังถือว่าคุ้มค่าอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังเล่นเกม Free Fire ได้ไหมนะครับ สิ้นปี 2020 นะครับ หรือว่าต้นปี 64 การตั้งค่าได้ถึงขั้นสูงนะครับ สว่างมากคมชัดระดับสูงนะครับ แต่ว่าจะเล่นแบบราบรื่นให้ดู ความไวปรับ100นะครับ 96 ประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวมาลอง test ให้ดูนะครับผม การเข้าล็อบบี้ต่างๆ ก็มีอาการกระตุกบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังถือว่าพอเล่นได้นะครับ การยิงการ ตั้งเก็บของอะไรเงี้ย มันยังพอไหวอยู่นะทุกคน มันเป็นแรม 1.5 ก็จริงนะครับ กับ CPU Cortex ก็จริงนะ แต่ว่ามันยังทำงานได้ดีนะครับ เพราะว่าเครื่องที่ผมได้มาเนี่ย คือสภาพภายในตัวเครื่องยังใหม่เลยนะครับ ผมซื้อมาประมาณ 1,500 เองเครื่องนี้มือสอง ถ้าซื้อมือหนึ่งผมว่าแนะนำไปซื้อรุ่นอื่นดีกว่านะครับผม การทัชสกรีนการตอบสนองมันยังตอบสนองได้ดีอยู่นะทุกคน ยังทัชสกรีนได้โอเคอยู่นะครับผม แต่เสียดายว่าพื้นที่มันไม่พอนะครับ โหลด patch โหลดชุดต่างๆ ผมได้แค่นี้นะครับ skin ปืนก็โหลดไม่ได้นะครับ โอเค การเก็บของก็เก็บได้ไวดี เล่นแบบราบรื่นยังพอได้นะครับ โอเค แต่การหันอาจจะช้าหน่อย โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะยิงคนได้หรือเปล่า โอ้โห ยังพอยิงคนได้อยู่นะครับผม แต่ถ้าแรงสูงๆผมไม่แนะนำให้เอามาเล่นเลยนะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ถ้าแรงไม่สูงเล่นแบบสนุกขำๆเนี่ยพอได้อยู่นะครับ พอยิงคนได้ ถ้าเล่นแบบราบรื่นไม่ค่อยกระตุกนะทุกคน อย่างที่เห็นเลย ถ้าเล่นแบบมาตรฐานกับขั้นสูงอ่ะ เรียกว่าอาการกระตุกเยอะหน่อยนะครับผม โอ้ยิงไม่เข้าเลยนะครับ ไม่ได้เอา skin ปืนมาเพราะมันโหลดไม่ได้นะครับ โอเค เก็บไป2 kill คือเกม RoV อ่ะมันโหลดไม่ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอนะครับ ตัวเครื่องมันแค่8 กิกเอง อาจจะลบเกม Free Fire แล้วก็มาโหลดเกม RoV Test ให้ดู เสียอย่างเดียวคือลงเกมได้เกมเดียวนะครับผมต้องลบเกมใดเกมหนึ่งออกนะครับ ใครที่จะซื้อมาเล่นเกม RoV หรือว่า Free Fire ก็เดี๋ยวมา test เกม RoV ให้ดูนะครับผม แต่ว่าจะตั้งค่าแบบต่ำสุดให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า CPU มันเก่าแล้ว มาดูกันว่ายังเล่นเกม RoV patch ใหม่ล่าสุดได้หรือเปล่านะครับในสิ้นปี 2020 เนี้ย ตัว patch เนี่ยผมโหลดไม่ได้นะครับ ผมจะโหลดเอาแค่เสียงระบบเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอนะครับ เปิดโหมด frame rate สูงไม่ได้นะครับ จะเปิดภาพ HD ได้ถึงขั้นสูงมากเลยนะ ได้ถึงขั้นสูงมากนะครับ ภาพ HD แล้วก็ การแสดงผลนะครับ ได้ถึงขั้นสูง Particle ได้ถึงขั้นสูงนะครับผม แต่ว่าผมจะตั้งค่าแบบต่ำสุดให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า CPU กับ RAM มันเก่าแล้วนะ RAM มันน้อยด้วยนะ RAM แค่ 1.5 เองนะครับผม ส่วนแบตเตอรี่ให้มาถึง 4,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับ ก็อยู่ได้นานอยู่ ถือว่าแบตอึดนะ แบตเตอรี่ 4,000 นะครับ การเล่นเกมนะครับ ก็ frame rate อาจจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 frame rate นะครับผม เวลาบวก ก็ถือว่าเล่นเกมได้นะครับ มีกระตุกบ้างนิดหน่อยเอง ซื้อมาเล่นเกมพวก RoV Free Fire ตั้งค่าแบบต่ำสุดพอเล่นได้นะ เรียกว่าเล่นเกมได้ดีอยู่ใน rate ราคาประมาณหนึ่งเลยนะครับผม นี่เครื่องผมขนาดซื้อมาแค่มือสองนะครับ ราคา 1,500 เอง ใส่ซิมโทรได้อะก็ถือว่าคุ้มค่าดีอยู่นะครับผม เวลาบวกก็อาจจะ drop ลงไปหน่อยประมาณ 24-25 ประมาณนี้นะครับ จะขึ้นอยู่ประมาณที่ 30 frame rate นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ในเรื่องของการเล่นเกม การ touch screen การตอบสนองนะครับผม ก็ไม่ได้มีอาการกระตุกใดๆนะครับ ก็โอเคนะครับ มา test กันให้ดูแบบคร่าวๆเลยนะครับ เรียกว่าเล่นเกมได้ ตั้งค่าแบบราบรื่นยังพอเล่นได้นะครับ ตั้งค่าต่ำสุด ใช้งานโซเชียล เล่นเฟซเล่นไลน์ดู YouTube ได้ ราคาพันกว่าบาท มือสองก็ถือว่าคุ้มค่าดี